แสงมึงเฮ็ดหยัง
สิหามังนาวนี่แหละไปใส่แจ่วมีหยังล่ะ
มึงสิเฮ็ดหยังกิน
สิเฮ็ดแจ่วส้ม
นี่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 มึงสิเฮ็ดหยังเกาะ
อิหยังสิเฮ็ดแจ่วส้มตำบ่
นี่นี่ บ่บ่
เอาเฮ็ดหยังล่ะ
ผัด
ผัด
ผัดถั่วฝักยาว <laughs> กู
ผักถั่วผักยาว
กูขึ้นอยากกินซะดอกว่ากินแต่แก้วสูกระได มัน
ผัดมักถั่วนี่
เออผัดบักถั่ว
ตำมาซะว่ะ
ฮะ
ตำมาซะ
บ่ละตำ
ผัดจังไดนี่ผัดจังได
เขาผัดถั่วฝักยาวผมบ่เคยเห็นติ
ผัดถั่วผักยาว
เออคือเขาเฮ็ดอยู่ในนั่นล่ะเมนูอาหารนั่นล่ะ
เออ
เป็นบ้องเป็นบ่นี่
เป็นผัดถั่วผักยาวหมอ
ผัด ผัดถั่วฝักยาวมึงบอกไหมดู
ผัดถั่วผักยาว
ผัดถั่วฝักยาวนะ
เออ
คันเฮ็ดบ่เป็นมึงเปิดเบิ่งนี่นั่นล่ะเมนูเขานั่นล่ะ
เออ เออเออ
บอกไหมดู
ผัดถั่วผักยาว แม่นบ่ล่ะ
เออแล้วแล้วกูจะไปกิน
เออ
นะมึงผัดถั่วผักยาว
มากระเทียมลงไป โอ้ภาษาผัดอันมักถั่วผัดจีผัดบ่เป็นไอ้เคยกับผัดว่า อืม หอมละโอ้ย เป็นแต่แซ่บเว้ย กระเทียมลงไปเออมักพริกลงไปโอ้ยไอ้เคยนี่นี่กินสีมือเฮานี่สุดยอดเลยแหละโอ้ยแล้วแล้วก็เอามักถั่วลงไป เอ้ย เราบ่ให้หักตัวเนาะ บ่ซันมันสิบ่เป็นถั่วผักยาวแม่นเฮาต้องใส่หมดเลย โอ้ อยากกินแนวยากๆเนาะไอ้เคยเนาะถั่วฝักยาววะติ อืมปรุงก่อนบัดนี้ ใส่น้ำปลา โอ้ แต่แซ่บแต่แซ่บ เป็นนัวเนี่ยจังหน่อยมันจะแซ่บ อ้าแต่แต่แซ่บ หอมบักคัก มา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 นี่กินเลย
เอาแล้วแล้ววะเสีย อีหยังมึงเนี่ย
เอากระผัดถั่วผักยาวเนาะ
ผัดถั่วผักเหย้า
แม่น
โอ้ยหามึงเอ้ยมึงคือบ่หัก
ฮักมันก็เป็นถั่วผักสั้นตัว
คือบ่หั่น ฮะ
ฮักไผที่เป็นถั่วผักยาว
เขาก็หั่นกันตัวเนาะ
อ๋อถั่วผักยาวมันก็ต้องยาว
โอ้ย
คันหั่นก็ถั่วผักหั่นซั่นเหรอ
อีโง่เอ้ยมึงสิกินจังได๋นั่นน่ะ
เจ้าว่านางโง่เนี่ยเจ้าสั่งจังได
กลัวว่าผัดถั่วผัดเหย้าให้กินเนี่ย
เด้มันบ่ยาวบ่นใด
หาปลา
เด้
อีปอบ
มันก็กินได้คือกันนะเจ้าก็จับมากินทำไม
กินจังไดมึงโอ้ย
ถั่วผักยาวเนาะ
เขาก็หั่นเป็นชิ้นน้อยๆจังซี่ซั่นตัว
แล้วคือว่าเว้าสั่น
ผัด เว้าหยัง
สั่งจังไดสั่น
ทอดผัดถั่วฝักยาว
เด้มันบ่ยาวบ่นใด โอ้ย เฮ็ดให้กินเลยอย่ามาเว้าเด้อ
มึงสิให้กูกินจังไดนี่น่ะ
ก็จับมาแล้วก็กินตัวก็ฮักอ๋อ
โอ้ยอีโง่เอ้ยเนาะ
เนี่ยก็กินได้เลย
เบิดคำสิเว้ามึงเฮ็ดบ่เป็นกูบอกอีน้อย
เฮ็ดมาเป็นบนใด
นี่น่ะ
มันบ่ยาวบนใดถามดู
ก็ยาวอยู่แต่ว่าคือบ่หั่น
เด้ สั่งมาจังได
ถั่วฝักยาว
ยาวบ่
ก็ยาวอยู่แต่มันก็ต้องหั่นตัวเนาะ
เด้ หั่นนี่ยังหั่นก็บ่เป็นถั่วผักยาวตัว
มันจะเป็นถั่วหยังบัดนี้
ถั่วผักสั้น
โอ้ยบักกอกใส่หัวมึงซะร้อยอีห่ามึงเอ้ย
เทื่อหน้าละสั่งดีๆสั่งให้มันจะมันแจ้ง
มึงกูบอกให้มึงเบิ่งในคลิป
อย่ามาบอกให้เฮาเจ้าเป็นคนผิดเจ้าเป็นคนบอกเหตุ
โอ้ยฮะ
ถั่วฝักยาวอันนี้ยาวบ่ล่ะ
เงา
เนี่ย ดีแต่มันสั้นซำนี้เนาะคันยาวจะจะที่ซอกจันอยู่ใส่มาใส่
โอ้ หาขวบปอบมึงเนาะ
เนี่ยมันก็กินได้คือกันเนี่ยสัน เว้าอย่างไรกินแล้วกินไปนี่เข้าน่ะ เท่าหน้าแล้วสั่งมันดี อู้วุ่นวายเว้ย
เฮ็ดบุญยังน้อเกิดชาติหน้าจังสิบ่พ้อมึงอีห่ามึง
เฮานี่น่ะเฮ็ดแว่นเฮ็ดกรรมหยังมาพ้อเจ้า
โอ้ย